มาเก็บเห็ดนะครับ มาชมกันนะครับ
ไป สิพามาเก็บเห็ดนะครับ วันนี้ เช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ นี่นะครับ เห็ดนางฟ้านางรมนะครับ นี่ครับ เช้ามื้อนี้ออกอีกแล้วครับพี่น้อง พู้นนะครับ เป็นช่อๆ เลยนะครับ โอ้ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็เริ่มทยอยออกแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ นี่ เก็บเลย เก็บเลยตัวนี้ ดึงแฮง ดึงออกมาให้ได้ อึ๊บ ดึงแฮง ดึงเลย ดึงเลย เออ นั่นแหละ โอเคครับ นี่นะครับ เก็บได้กะละมังหนึ่งแล้วนะครับ
ออกหลายอยู่
ติดตามกันต่อไปนะครับ